พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระเจ้าทรงอยู่ข้างเดียวกับเรา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการนี้ได้เป็นประจำทุกๆวันนะครับ ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวได้ดำเนินการผลิตรายการและเผยแพร่รายการให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นประจำในหลายช่องทางครับเรามีการเผยแพร่ทางสถานีวิทยุชุมชนที่ได้มีข้อตกลงกันนะครับนำรายการของเราไปเผยแพร่และนอกจากนั้นก็ยังมีการเผยแพร่ทางแฟนเพจที่ Facebook นะครับและทางช่อง YouTube ครับซึ่งทั้งแฟนเพจที่ Facebook ก็ดีที่ช่อง YouTube ก็ดีคุณผู้ฟังสามารถพิมพ์ค้นหาได้ง่ายๆเลยนะครับพิมพ์คำว่าบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตหรือจะพิมพ์คำว่าห้องชั้นบนเท่านี้คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้าถึงรายการนี้ได้อย่างสะดวกนะครับและคุณผู้ฟังสามารถกดติดตามกดแจ้งเตือนที่กระดิ่งในช่อง YouTube เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสเมื่อทางโครงการพันธกิจของเรานั้นได้มีการเผยแพร่รายการใหม่ๆเข้ามาคุณผู้ฟังจะได้ติดตามรับฟังกันอย่างสะดวกนะครับเพราะว่าเมื่อรายการมีการอัปโหลดเผยแพร่ทาง YouTube แล้วก็จะต้องรอเวลาในการที่จะเอาไปเผยแพร่ในช่องกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม Facebook ทางสื่อโซเชียลต่างๆอีกซึ่งก็อาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับดังนั้นคุณผู้ฟังจะสามารถเข้ามาฟังเข้ามาติดตามได้ทั้งช่อง YouTube และช่อง Facebook ได้ในทันทีที่มีการเผยแพร่จะได้ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ทางรายการของเราจะนำมาเป็นพรสำหรับคุณผู้ฟังนั้นแน่นอนครับเราจะนำมาจากพระธรรมสดุดีนะครับซึ่งพระธรรมสดุดีที่เราจะนำมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้ก็น่าจะเป็นพระธรรมสดุดีที่เป็นเหมือนถ้อยคำเล้าโลมใจคำปลอบประโลมใจที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสสัมผัสแตะต้องหัวจิตหัวใจของพวกเราทั้งหลายในวันนี้ในยุคนี้ในชั่วโมงนี้เลยทีเดียวครับเพราะว่าเรามีความรู้สึกวิตกกังวลทุกอกทุกใจเหลือเกินครับหลายคนบอกว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วอย่าไปเครียดอย่าไปกลัวอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าคุณผู้ฟังครับเราพูดพูดได้นะครับแต่ถึงเวลาในความเป็นจริงเราต้องรับความเป็นจริงและเราต้องเข้ามาสู่โลกของความเป็นจริงที่เราต้องพึ่งพิงพระเจ้าไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าไปพร้อมๆกับการพึ่งพิงการล้าวโลมใจที่มาจากพระองค์นะครับเราไม่สามารถที่จะแข็งคอแข็งขืนที่จะไม่ใส่ใจอะไรไม่สนใจคำตักเตือนไม่สนใจไม่ฟังคำอะไรแต่เราจะฟังและระมัดระวังในการดำเนินชีวิตของเราเชื่อฟังคำตักเตือนของทางกระทรวงสาธารณสุขทางรัฐบาลที่ได้แจ้งประกาศออกมาอย่างเนืองๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเว้นระยะห่างทางสังคมการไม่นำพาตัวเราเองเข้าไปในสถานที่ที่อาจจะเสี่ยงในการติดเชื้ออย่างเช่นในพื้นที่ที่เป็นห้องโถงใหญ่มีห้องแอร์อากาศปิดไม่ได้มีการระบายอะไรแบบนี้นะครับเลี่ยงได้ให้เราเลี่ยงไปก่อนการจะเข้าไปสู่ห้างสรรพสินค้าที่มีผู้คนหลากหลายมากหน้าหลายตาเข้าไปที่นั่นก็เสี่ยงเหมือนกันการใช้รถโดยสารประจำทางการขึ้นเครื่องบินการเข้าในพื้นที่อำเภอจังหวัดต่างๆที่มีการระบุสีแดงหรือการระมัดระวังอย่างเข้มข้นแบบนี้เราเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนี่เป็นสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้เป็นคำตักเตือนที่พระเจ้าประทานให้เราที่เราจะต้องตัดสินใจและตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นอย่าโยนให้เป็นการรับผิดชอบของพระเจ้าว่าขอพระเจ้าดูแลก็แล้วกันโยนให้พระเจ้ารับผิดชอบตัวเราเองต้องรับผิดชอบในส่วนที่พระเจ้าอนุญาตให้เราอารักขาดูแลและรับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นครับคุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ผมจะนำมาอ่านให้กับคุณผู้ฟัง สองสาม ตอนด้วยกันครับเพื่อที่เราจะได้รับการเล้าโลมใจได้รับการเตรียมจิตใจให้หัวจิตหัวใจที่มันวิตกกังวลนั้นสงบลงและรอคอยการช่วยกู้จากองค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ผ่านความรักผ่านฤทธิเดชของพระองค์ครับ พระธรรมของพระเจ้าวันนี้มาจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับในตอนแรกบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองข้อหนึ่งจนถึงข้อเก้านะครับซึ่งมีใจความว่า ข้าพเจ้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าพเจ้าว่า ให้เราไปยังพระนิเวศพระเจ้าเถิด เยรูซาเล็มเอ๋ยเท้าของพวกข้าพเจ้ากำลังยืนอยู่ภายในประตูกำแพงของเธอ เยรูซาเล็มเอ๋ยเขาสร้างไว้เป็นนครซึ่งประสานแน่นไว้ด้วยกัน เป็นที่ที่บรรดาเผ่าต่างๆขึ้นไป คือบรรดาเผ่าของพระเจ้า ดังที่ได้กำหนดไว้แก่อิสราเอลให้ถวายโมทนาแก่พระนามของพระเจ้า พระที่นั่งสำหรับการพิพากษาได้ตั้งอยู่ที่นั่น คือพระที่นั่งของพระราชวงศ์ดาวิด จงอธิษฐานขอสันติภาพให้แก่เยรูซาเล็มเถิดว่า ขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญ ขอสันติภาพจงมีอยู่ภายในกำแพงของเธอ และให้ความปลอดภัยอยู่ภายในวังของเธอ เพื่อเห็นแก่พี่น้องและมิตรสหาย ข้าพเจ้าจะพูดว่า สันติภาพจงมีอยู่ภายในเธอ เพื่อเห็นแก่พระนิเวศของพระเจ้าของเรา ข้าพเจ้าจะหาความดีให้เธอ และในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อสี่นะครับได้มีใจความดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประทับในฟ้าสวรรค์ ข้าพระองค์เงยหน้าดูพระองค์ ดูเถิด ตาของผู้รับใช้มองดูมือนายของตนฉันใด และตาของสาวใช้ มองดูมือนายหญิงของตนฉันใด ตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย มองดูพระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย จนกว่าพระองค์จะมีพระกรุณาต่อข้าพเจ้าทั้งหลายฉันนั้น ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์ ขอทรงพระกรุณาต่อพวกข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้า เพราะพวกข้าพระองค์เอื่อมระอาความหมิ่นประมาท จิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายเอื่อมระอาการเยาะเย้ยของคนที่อยู่สบาย คือการหมิ่นประมาทของคนเย่อหยิ่ง คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับที่เล้าโลมใจและก็ให้กำลังใจได้เป็นอย่างดีนะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อแปดนะครับพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อแปดได้กล่าวเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ให้เท้าของท่านพลาดไป พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มไป ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระเจ้าทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังที่ข้างขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวันหรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระเจ้าจะทรงอารักขาท่านให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระเจ้า จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่การบัดนี้สืบไปเป็นนิจ และในพระธรรมสดุดีอีกตอนหนึ่งนะครับจากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับข้อหนึ่งจนถึงข้อแปด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงสถิตฝ่ายพวกเรา เออขอให้อิสราเอลกล่าวว่า ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงสถิตฝ่ายพวกเรา เมื่อคนลุกขึ้นต่อสู้เราแล้วเขาจะกลืนเราเสียทั้งเป็น เมื่อความโกรธของเขาพุ่งขึ้นต่อเราแล้วน้ำทั้งหลายจะท่วมพวกเรา กระแสน้ำจะไหลอยู่เหนือเรา แล้วน้ำที่กำเริบจะไหลท่วมเราไป สาธุการแด่พระเจ้าผู้มิได้ส่งให้เราเป็นเหยื่อฟันเขาเหล่านั้น เรารอดไปอย่างนกจากกับของพรานนก กับก็หัก และเราได้หนีรอดไป ความอุปถัมภ์ของเราอยู่ในพระนามของพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก คุณผู้ฟังครับอยากจะให้เราได้มีคำถามเพื่อเริ่มต้นความคิดของเราในวันนี้ก่อนจะศึกษาในพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับคำถามมีอย่างนี้ว่า ถ้าหากเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นมา ท่านจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร และท่านจะขอความช่วยเหลือจากเขาเหล่านั้นได้อย่างไร ขอบคุณพระเจ้าครับคำตอบง่ายๆอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ข้อแปดนะครับได้บอกว่า ความช่วยเหลือของเราอยู่ในพระนามของพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก คุณผู้ฟังครับถ้าพระเจ้าอยู่ฝ่ายเราพระเจ้าสถิตอยู่กับเราความช่วยเหลือของเราอยู่ในพระเจ้าเหตุฉะนั้นจึงไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปวุ่นวายวิ่งเต้นขอความช่วยเหลือขอการเมตตาจากที่อื่นอีกแล้วนะครับเพราะเรามีพระเจ้าอยู่ตรงนี้พระเจ้าสถิตอยู่ฝ่ายเราพระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเหลือเราทั้งหลายเราเป็นประชากรเราเป็นอิสราเอลประชาชาติที่พระองค์ได้ทรงรักและทรงเลือกสรรเอาไว้นะครับ คุณผู้ฟังครับมุมมองหนึ่งที่ผมอยากจะนำคุณผู้ฟังลองคิดด้วยกันนะครับว่าจากข้อมูลการศึกษาการบันทึกต่างๆชนชาติอิสราเอลเขาไม่เคยเป็นอาณาจักรไม่เคยเป็นจักรวรรดิใหญ่ๆเป็นประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจมาเลยนะครับตลอดช่วงเวลาในสมัยพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมและพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่จะไม่มีบันทึกแบบนี้ให้เราได้เห็นมาก่อนเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนของพระเจ้าประชากรของพระเจ้าก็มักจะถูกมองว่าเป็นชนชาติที่มักจะถูกชาติอื่นที่เข้มแข็งกว่านั้นมารุกรานมาคอยโจมตีมาคอยที่จะทำลายล้างอยู่ตลอดเวลา บางครั้งชนชาติอิสราเอลก็ตกเป็นเชลย พวกเขาเป็นเหมือนนกที่มีความอ่อนแอบอบบางไม่มีพิษสงอะไรที่จะไปตอบโต้กับใครได้ ดังนั้นชาวยิวทุกชั่วอายุคน จึงสามารถเข้าใจภาพของนกตามที่เราได้อ่านในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับที่ได้ยกมาเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่านกหรือพวกเราทั้งหลายที่อ่อนแอสามารถรอดจากกับดักของพรานนกไปได้แม้ว่ากับดักนั้นจะแข็งแรงและน่ากลัวขนาดไหนกับดักของพรานนกมันก็หักลงได้และเราซึ่งเป็นนกที่ไม่มีพิษสงนั้นก็หนีรอดเอาชีวิตรอดไปได้ภาพนี้คนอิสราเอลคนยิวเข้าใจกันเป็นอย่างดีครับ คุณผู้ฟังครับแต่ว่าความอ่อนแอทางฝ่ายโลกเช่นนี้ มันอาจจะไม่ใช่ความเป็นจริงเสมอไปสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับ แน่นอนว่าความเชื่อของเรานั้นได้รับการส่งต่อผ่านช่วงเวลาผ่านกาลเวลาที่มีการกดขี่ข่มเหงมีการทำลายล้างมาอย่างมากมายไม่เคยหยุดพัก อันที่จริงปัจจุบันนี้ก็ยังมีการกดขี่ข่มเหงอยู่เนืองๆด้วยไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่นะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับผู้เชื่อบางคนนั้นพระธรรมสดุดีในวันนี้ที่เราได้อ่านผ่านไป อาจจะเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงชีวิตของพวกเขาได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่สำหรับพวกเราอีกหลายๆคนที่อาศัยอยู่ในสังคมในคริสตจักรที่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าองค์กรคริสตจักรของเราเข้มแข็งยิ่งใหญ่ผู้นำในองค์กรของเรานั้นจับไม้จับมือถูกต้องตามกฎหมายกับรัฐบาลกับหน่วยงานทางศาสนาต่างๆก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอุ่นใจมีความรู้สึกปลอดภัยมากกว่าคริสตจักรองค์กรเล็กๆที่ยังไม่มั่นคงในการก่อตั้งอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในบางมุมก็อาจจะทำให้มีความรู้สึกอบอุ่นใจและทำให้การทำพันธกิจของพระเจ้าขับเคลื่อนไปค่อนข้างสะดวกทั้งสถานะทางการเงินสถานะในสังคมสวัสดิการของผู้รับใช้หรือความเป็นอยู่ของพี่น้องสมาชิกอะไรต่างๆก็ดูดีมากกว่ากลุ่มคริสตจักรต่างๆที่กำลังเปิดใหม่กำลังเริ่มต้นใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะนำเราทั้งหลายให้มาคิดหยุดตรงนี้สักนิดหนึ่งว่าแล้วความมั่นคงแบบนั้น มันช่วยเพิ่มเติมและส่งผลดีต่อความเชื่อของพวกเราจริงหรือไม่ และเราสามารถที่จะเข้าถึงแก่นแท้ของความเชื่อของเราได้อย่างนั้นหรือเปล่า และถ้าหากว่าเรามีเงินในบัญชีมากมายมีกรมธรรม์คุ้มครองความปลอดภัยทั้งอาคารสถานที่ทั้งชีวิตทั้งความเจ็บป่วยทั้งอุบัติเหตุอะไรต่างๆพร้อมแล้วถามว่าสิ่งเหล่านั้นทำให้เรามีความเชื่อเข้มแข็งในพระเจ้าขึ้นจริงหรือเปล่า ฝากเป็นข้อคิดสำหรับเราทั้งหลายนะครับตรงกันข้ามบางครั้งสิ่งที่เรามีพร้อมอาจจะกลายเป็นอุปสรรคทำให้เราลืมพระเจ้าลืมว่านั่นเป็นการอวยพรจากพระเจ้าเช่นเดียวกัน ตรงกันข้ามกับคนอิสราเอลในเวลานี้สถานะของพวกเขาเป็นเหมือนนกที่ไม่มีพิษสงอะไรเลยมีแต่กับดักที่เข้มแข็งที่คอยจ้องจะทำลายพวกเขาแต่เขาได้รับการช่วยให้หลุดพ้นจากกับดักที่แข็งแรงได้เพราะพระเจ้า ทรงเป็นผู้อารักขาเขานั่นเองครับดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายครับแม้วันนี้สถานะทางการเงินความปลอดภัยสวัสดิภาพในอนาคตเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในวิกฤตของโลกที่เกิดขึ้นทุกที่ทุกแห่งเราอยู่ในประเทศไทยขอบคุณพระเจ้าในระดับหนึ่งเราอาจจะไม่สามารถไปเทียบกับประเทศมหาอำนาจไม่อาจจะไปเทียบกับระบบการดูแลในที่อื่นๆได้แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่นี่เรามีความเป็นอยู่ในระดับหนึ่งไม่ใช่ขี้เหร่เลยทีเดียวดังนั้นนี่เป็นพรที่พระเจ้าช่วยเราขอพระเจ้าอวยพระพรคณะรัฐบาลอวยพระพรเราทั้งหลายอวยพระพรคริสตจักรและนำพาเราผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันด้วยความรักของพระเจ้าและที่สำคัญที่สุดให้ความเชื่อที่เรามีต่อพระเจ้านั้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นทุกๆวันท่ามกลางวิกฤตต่างๆครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำพระพรของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าในรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับขอพระเจ้าเพิ่มพูนพระพรสำหรับทุกท่าน สวัสดีครับ
แสนชื่นใจ ที่เชื่อพระเยซูคือรักษา พระธรรมพระองค์และไว้ใจ ในพระสัญญานั้นซึ่งพระองค์ตรัสแล้วมั่นคง ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนปรีดาเมื่อเชื่อพระเยซู คือไว้ใจ ในโลหิตไทย และวางใจ ในฤทธิ์โลหิตเลิศความบาปผิดจะหลุดง่ายได้ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี ข้ายิ ยินดีวางใจพระเยซู พระผู้ช่วยประเสริฐเหลือหลายข้าเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่และทรงอยู่ด้วยจนสุดปลายผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี